และในวันนี้เราก็จะมาวาดให้มีแต่ Dead Rails จะเป็นยังไงกันนะ ไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยได้ไหมคุณนะจ๊ะจะมั่วโอ้โห มันจะวาดยังไงเนี่ยโจทย์ Dead Rails ถ้าโจทย์มาไม่ตรงกับของในเกมนี่คือไม่รู้จะวาดอะไรเลยนะ มาโจทย์แรกมาแล้วทุกคน cozy โอ้โห จะจะวาดยังไงเนี่ย คือทั้งเกมเป็นทะเลทรายไม่มีคำว่าอบอุ่นค่ะ ร้อนอย่างเดียวเลย ได้เท่านี้แหละทุกคน โอ้ยว่าจังไม่ทันด้วยนิดเดียว ขอระบายสีเสื้อก่อน เออ ก็ใช้ได้นะ เป็นแบบน้องคาวบอยกำลังผิงไฟ เพราะว่าเหมือนในเกมจะมีแบบ อุ้ยน่ารัก คิตตี้น้องแมวเหรอ อุ้ยนี่น่ารัก อันนี้เอาไปสี่เลยค่ะอาโตคาวบอยแบบแคมป์กลางคืน เห็นมันตั้งแคมป์กันอาจจะหนาวเนาะ เออ ได้อยู่เลยนะ อุ้ยวินี่น่ารักนะ แต่แบบ มัน cozy ตรงไหนอะ เออเอาไปสองแล้วกันนะ แบบมันมันมันไม่อบอุ่น อบอุ่นสบาย หรือว่าจริงๆแล้วเอออุ๊ยโอ้ของเราเองทุกคนหรือว่าจริงๆเมื่อกี้ก็แบบใส่เสื้อแขนยาวก็อบอุ่นอยู่ไหมอุ๊ยแล้วฉันไปให้สองอะนะเกลียดมาก ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ นี่น้องกำลังหนาวเลย โอเออันนี้มันตรงข้ามกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ว่าตรงข้ามกันหรือเปล่า อันนี้มันหนาวแล้วนะ เอาไปสองเลย เอ๋แล้วโจทย์นี้มันเอออบอุ่นสบายยังไงอะเออเอาไปเอาไปสองแล้วกันเป็นเป็นแมวอ้วนอุ๊ยแต่ว่าแมวอ้วนเอาแมวอ้วนก็แบบอุ่นหรือเปล่าโอ้ไม่เป็นไรทุกคนและผู้ชนะก็คือทาดาโอ้ ที่หนึ่งเลยเปิดมาก็ที่หนึ่งเลยเบอร์อ่าถือว่าได้อยู่นะทุกคนอุ๊ยอ้าวเอ๋แล้วทำไมทำไมมันไม่ขึ้นหน้าแบบว่าบอกว่าใครได้เท่าไหร่บ้างอะปกติมันจะขึ้นไม่ใช่เหรออ่ะไม่เป็นแหละมาดูโจทย์ที่สองกันดีกว่าว่าจะได้เป็นอะไร โจทย์ที่สองก็คือเอเลี่ยนเฮ้ยคือในเกมมันไม่ ในเกมไม่มีเอเลี่ยนแต่ว่ามี ยู เอฟ โอ งั้นแล้ววาด ยู เอฟ โอ แล้วก็แอบใส่เอเลี่ยนเข้าไปใน ยู เอฟ โอ ละกันที่แบบว่าเอาไม้ยูนิคอร์นแล้วก็ประตูไปวางแล้วก็มีไข่ Easter egg ตกลงมาอ่ะมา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  โอ้โห ได้เท่านี้แหละทุกคน <laughs> ก็พอได้อยู่นะ แบบไข่ตกน้อยไปนิดนึง แต่ก็เอเลี่ยนนะ <laughs> เอเลี่ยนตัวจึงนึงนะ มา รูปแรก รูปแรก โอ้โอ้โห อันนี้มืดมาเชียวแทบไม่เห็นหน้าตาเลยน้องเอเลี่ยน แต่ก็ได้อยู่นะ เอาไปสามแล้วกัน อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นเอเลี่ยนมิกูเหรอ นี่น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้เอาไปสี่เลยแล้วกัน น่ารักมาก น้องมิกุ เออ แต่แบบว่า <laughs> ผิวเขียวมาเชียว ตัวเขียวเลย อุ๊ย อันนี้ของเราเองทุกคน ก็เอเลี่ยนอยู่นะ มี ยู เอฟ โอ ด้วย แล้วก็แบบเห็นไหมยูนิคอร์นวะ <laughs> มีหน้ากากมายูนิคอร์นเป็นประตูนะ เออ โอ้ โอ้ย อันนี้ เอเลี่ยนมาเป็นก้างเลย เออ ก็พอได้นะ แต่ว่าเอาไปแค่สองแล้วกัน อุ๊ย อันนี้เอเลี่ยนของจริงเกิน เอเลี่ยนตัวจริงเลยนะ เออ อันนี้ให้สามแล้วกันทุกคน อ้าว หมดแล้วเลย และผู้ชนะก็คือทาดา อู้ โอ้ ได้ที่สามก็โอเควะ อย่างน้อยก็ติดอันดับ เพราะว่าเอเลี่ยนเราตัวจิ๊ดเดียวแล้วเขาวาดกันมาแบบตัวเบลอเลย ขอโจทย์ที่มันง่ายๆที่แบบว่ามีใน Dead Rails หน่อยได้ไหมเนี่ย มาโจทย์ที่สามขอดีๆหน่อยแล้วกัน และโจทย์ที่สามก็คือ เออบานาน่ากล้วยเนี่ยนะ ถ้าจะวาดยังไงล่ะ โอ้ย ก็พอได้อยู่แหละมั้ง ไม่รู้จะวาดอะไรก็เอาประมาณนี้ไปแล้วกันทุกคนเป็นน้องซอมบี้ถือกล้วย ก็อย่างไรก็มีกล้วยนะอู้นี่สวยมากเลย มาเป็นหวีเลยทุกคน อันนี้เอาไปสี่เลยค่ะ สวยมากสุดยอด โอ้เออ อันนี้ก็น่ารักดีนะมีกล้วยด้วยแต่ข้างๆคืออะไร ไม่รู้เอาไปสามแล้วกันอย่างน้อยก็วาดกล้วยมา โอ้ I am a queen มีโอเคเลิศจ้ะเอาไปสามเลยจ้ะสาว แกเลิศนะ แต่ก็กล้วยรีบไปนิดนึงแต่ก็น่ารักดีนะ เอออุ้ยน่ารักมากอุ้ยแต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่กล้วยอ่ะเอาไปส่งแล้วกันอุ้ยแต่ว่าน้องก็เป็นสีเหลืองนะอุ้ยอ้าวไม่ทันละแกโอ้นี่จ้ะของฉันเองแบบ เออซอมบี้งงว่ากล้วยเนี่ยนะให้ฉันกินฉันกินไม่ได้หรอกซอมบี้ถือกล้วยเลย ไม่รู้จะวาดอะไรอะใน Dead Rails มันไม่มีกล้วยอะอุ๊ยโอ้อันนี้ก็ก็กล้วยแต่ว่าสีอาจจะระบายไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ให้สามแล้วกันทุกคนอย่างน้อยเขาก็วาดกล้วยนะ อ้าวหมดแล้ว และผู้ชนะก็คือตะเดอ เออ โอ้ก็ โอเคอย่างน้อยแล้วก็ติดอันดับแต่ว่าอีกสองคนไม่คือที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งได้ยังไงอะแต่ก็มันมันมันก็กล้วยนะแต่ว่ามันก็มีคนวาดสวยกว่านี้อะไม่เป็นไรทุกคนก็อย่างน้อยก็ติดไงเออมาโจทย์ที่สี่โจทย์สุดท้ายขอที่แบบว่าตรงโจทย์กับ Dead Rails หน่อยได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีตรงโจทย์กับ Dead Rails เลยโจทย์ที่สี่โจทย์สุดท้ายก็คือเจมอนว้าวก็พอได้อยู่นะ ถึงจะไม่ใช่ demon แต่ก็พอได้อยู่แบบปีศาจเหมือนกันเออเป็นแวมไพร์เด้อคิดออกอยู่ตัวเดียวจริงๆจะวาดหมาป่าก็ได้แต่ว่าอยากวาดแวมไพร์จ้ะเออโอ้รูปแรกมาอะไรนี่เหมือนจะเป็น story อะไรสักอย่างไม่รู้ล่ะเอาไปหนึ่งแล้วกันเอ๋อันนี้มัน demon ตรงไหนเนี่ย เออเอาไปสองแล้วกันอู ออเตอร์ อูเตอร์ เอออะไรไม่รู้ค่ะ นี่จ้ะ นี่แหละ demon ของจริงต้องแบบนี้จ้ะ เอาไปสามดาวเลย เนี่ยแหละของจริงอ๋อฮะอะไรเนี่ยเหมือนเราเรงมา แล้วซ้ายบนคือ เอาไปหนึ่งแล้วกัน โอ้ อุ๊ย อ๋อ เป็นหน้าเหรอใช่ปะเป็นหน้าแบบ demon ปีศาจเออไม่รู้ละให้หนึ่งไปแล้ว นี่จ้ะ อาจจะไม่ใช่ demon แต่ก็เป็นเพื่อน demon ได้อยู่เป็นเป็นแวมไพร์นะจ๊ะ ก็ไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าใจดาวไหมมันก็ไม่ใช่ demon เท่าไหร่ นี่ อันเนี้ยแหละ demon เอาไปสามเลย เอาไปอีกสามจ้ะ อ้าวหมดแล้วทุกคน และผู้ชนะก็คือทาดา โอ้ ที่หนึ่งวันนี้ได้ที่หนึ่งสองตาเลย แล้วก็ติดอันดับทุกตาเลย แม่ Dead Rails นี่มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ พาชนะฉ่ำอยู่ งานสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อยากให้วาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิป คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปไว้ได้เลยนะ กดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บมัว